ในคลิปนี้ผมได้บัญชาการกองทัพแมว เพื่อกอบกู้โลกแห่งอนาคตจากการบุกรุกของเหล่าเอเลี่ยน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผมครับ ครับสวัสดีพีกุ้งเองนะครับคุณอีเกม The Battle Cat กับ episode Into the Future นั่นเองนะครับผมนะ เดิมทีนี่เป็นคลิป recap ตั้งแต่ผมเล่น Into the Future 1 จนจบ Into the Future 3 นะครับผมนะสำหรับคนไหนที่อยากดูเวอร์ชันเต็มเนี่ย สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ตรง description ได้เลยนะ แต่สำหรับคนไหนที่ไม่อยากดูเวอร์ชันเต็มเนี่ย ก็มาฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นด่านแรกของ Into the Future กันเนี่ย ในตอนนั้นนะครับ Battle Cat ได้มีการ collab กับ Street Fighter พอดีนะครับ และวันนี้เป็นวันที่มีตู้การันตีพอดีนะครับ แต่ตู้ที่ผมสนใจเนี่ยไม่ใช่ตู้อีเวนต์ของ Street Fighter นะ แต่เป็นตู้ข้างเคียงที่มาพร้อมกันนั่นก็คือ Girl and Monster นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ตู้หนึ่งสาวเต็มตู้อีกตู้หนึ่งมีแต่หำผมได้เปิดกาชาแล้วก็ได้อูเบอร์มา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือซีไมเดนลูลีนะครับผมมีความสามารถถึกกับสีแดงนะครับ ส่วนอีกตัวนึงคือควีนเรกาซึ่งมีความสามารถในการตีเอเลี่ยนและซอมบี้นะครับผมมันก็คงจะดีมากนะถ้าไม่ติดว่า XP ผมมันไม่มีเนี่ยแหละฮะและสิ่งหนึ่งที่ผมทำก่อนที่จะไปเริ่มเล่นนะครับก็คือการ True Form แมวนั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจากที่คุณจบ Empire of Cat Chapter 3แล้วเนี่ยมันจะมีด่านพิเศษที่ให้คุณเก็บผลไม้แมวนะครับผมนะทั้ง seed ทั้งผลนะครับซึ่งหากรวมได้มากพอเนี่ยเราจะสามารถ evo แมวเป็นร่าง 3 ได้หรือที่เรียกว่า True Form นั่นเอง โดยการจะอัพเลเวลแมวไปถึง 30 ได้เนี่ยคุณจะต้องปลดล็อก level cap จากการอัพ user rank ซึ่ง user rank เนี่ยก็อัพได้จากการอัพเลเวลแมวหรือป้อมปืนนะครับผมโดยที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็นเลเวลเงื่อนไขที่จะทำให้เราเนี่ยปลดล็อกแมวจนถึงเลเวล 30 ได้นะครับทุกอันนะอันนี้โชว์ให้ดูแล้วนะครับผมและแมวตัวแรกที่ผมจะเลือกให้แปลงร่างก็คือสหายของเรานั่นเองนะครับผมแปลงร่างเลยแต่ฉันไม่ใช่คาเมนไรเดอร์นะเดี๋ยวคาเมนไรเดอร์บ้าบออะไรอีโวอีโวแปลงร่าง ว้าว Jesus ไงล่ะเพื่อนเท่ไหมล่ะมึงก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะเอ้ยมันเป็นสำเนียงแต่เกิดอ๋อโอเคโอ้เท่มากเลยเพื่อนใช่มันต้องอย่างนั้นแหละหลังจากที่สหายแปลงร่างเรียบร้อยก็ได้เวลาที่เราจะไปลุยของจริงแล้วครับผมเปิด chapter มากับด่านแรกประเทศญี่ปุ่นนะครับผมนะเป็นดินแดนญี่ปุ่นที่ล่มสลายและจมอยู่ใต้ท้องทะเลอ่ะเดี๋ยวก่อนคุณอาจจะสังเกตว่ามันมีแมวหน้าตาแปลกๆอยู่ในตี้ผมนะครับแมวเหล่านี้เรียกว่าแมว craze หรือแมวบ้านั่นเองนะครับผมโดยแมว craze หรือแมวบ้าเนี่ยเป็นแมวเวอร์ชันอัปเกรดจาก normal นะครับซึ่งเก่งขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยการที่คุณจะได้แมวเหล่านี้มาเนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ด่านพิเศษที่จะมารายเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งผมเนี่ยทำไกด์แยกไว้หมดแล้วนะครับผมนะคุณสามารถเช็ค playlist ของการเก็บแมว craze ได้ที่ตัว i ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะแล้วมึงจะเล่าย้อนไปย้อนมาทำไมวะเนี่ยคนดูกูงงหมดไหมเนี่ยเฮ้ยใครแม่งเขียนสคริปต์วะก็เอ็งนั่นแหละไอ้มนุษย์ไอ้เวนอ้าวกูเหรอวะซึ่งด้วยความแข็งแกร่งของแมว craze ของผมเนี่ยเลยทำให้สามารถเคลียร์ด่านช่วงต้นของ Into the Future ได้แบบ easy เลยนะครับผมนะเดี๋ยวนะเอาจริงๆเรายังไม่ได้พูดถึงความวิเศษของ Into the Future เลยนี่หว่า โดย chapter ของ Into the Future เนี่ยหลักๆจริงๆ คือเป็นการเอาสีใหม่ๆเข้ามาในเกมมากขึ้นนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยน ตัวเหล็กหรือว่าสีดำหรือแม้กระทั่งนางฟ้าก็ตาม โดยคุณจะได้เจอสีเหล่านั้นเยอะขึ้นมากๆใน chapter นี้นะครับ และทีนี้แหละ Uber ที่คุณกดๆกันมาเนี่ยก็จะได้ใช้มากขึ้นใน chapter นี้นะครับผม หลังจากหยิบหัวเคสยีราฟมาไล่ฟาดฟันศัตรูทั้งปูทั้งฮิปโปแล้วก็หมานะครับ ก็มาถึงด่านที่เป็น mini boss กรีซนั่นเองนะครับผมยังจำได้ไหมครับตอน Empire of Cat นะครับผมกรีซเป็นด่านที่แนะนำศัตรูตัวใหม่นะครับผมนั่นก็คือฮิปโปเหล็กนั่นเองนะครับคุณจำเป็นจะต้องมีตัวตี cri เพื่อตีทะลุเข้าไปนะครับแต่ว่าช่วงต้นๆของเกมเนี่ยเหล็กจะเป็นตัวที่เลือดน้อยมากนะครับถ้าใช้ตัวที่ตีเร็วมากพอเนี่ยเราก็ฆ่ามันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวตี cri เลยนะครับผมและระหว่างทางเนี่ยเราจะได้เจอพวกเอเลี่ยนที่มีความสามารถแปลกๆเข้ามาแล้วด้วยทั้ง Service จากปูเอเลี่ยน Slow จากแมวน้ำเอเลี่ยนแล้วก็ Freeze จากมอสเอเลี่ยนนะครับผมหรือแม้กระทั่งศัตรูสีอื่นเองเนี่ยก็มีตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยแต่ใดๆเราก็ยังสู้ตี้แมวเราไม่ได้นะครับแมวเคสผมตบพวกมันเป็นขนมเลยหลายคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะอาจจะคิดว่าโอ้โห Into the Future แม่งโคตรง่ายเลยพี่ easy โคตรๆแต่คุณห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับด่านจะเริ่มยากขึ้นทันทีหลังจากขึ้น The Great Abyss นะครับผมโดย The Great Abyss นะจะเป็นด่านที่โชว์ mini boss เอเลี่ยนตัวใหม่ๆเสมอนะครับผมนะและในครั้งนี้เนี่ยมันก็คือตัวหัวเอเลี่ยนตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโจมตีเร็วนะครับแล้วมีความสามารถในการ freeze แมวเราด้วยนะครับผมนะคือจะขยับไม่ได้โจมตีไม่ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นสถานะที่โหดมากๆในเกมนะครับผมคือแมวเคสอย่างเดียวผมสู้แทบไม่ได้นะครับแต่โชคดีนะผมมีบอร่านะครับบอร่าเป็น Uber ที่ผมกดได้ตอนจบ Empire of Cat นะเผื่อใครจำไม่ได้นะครับผมซึ่งในร่างสองเนี่ยมีระยะแล้วก็ damage ที่มากพอที่สามารถจัดการเอเลี่ยนได้ และอย่าลืมสหายนะที่ได้ True Form แล้วเนี่ยก็มีความสามารถในการ slow ได้ทุกๆสีเลย ซึ่งจากการช่วยเหลือของสหายและบอร่าก็ทำให้เราสามารถเคลียร์ Great Abyss ออกมาได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ผมรู้ว่า Into the Future เนี่ยมีสมบัติด้วยนะครับผมนะซึ่งสมบัติพวกนี้เนี่ยช่วยทำให้เราตีเอเลี่ยน สีแดง สีดำและ Angel ได้ดีขึ้นนะครับผมนะแต่ว่าเน้นไปที่เอเลี่ยนเพราะว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันโหดมากนะครับหลังๆมันจะ buff แบบสุดยอดเลยนะครับผมหลังจากที่เราเคลียร์ด่านเกือบ24 ด่านไปโดยที่แทบไม่มีสหายเลยนะผมก็เลยเอาแมวเครสออกชั่วคราวนะครับแล้วก็ได้เวลาที่จะ ให้ Rare Cat ได้ฉายแสงนะครับผม เอ้า อะไรกันเนี่ย ผมได้ทำการ True Form แมว rare ที่สำคัญสำคัญหลาย ๆ ตัว ตัวแรกคือ Mercat ตัวนี้ True Form แล้วจะเป็น Cameraman หรือผมเรียกมันว่าตาโกง ซึ่งจะมี skill Survive นะที่ทำให้เด้งเพิ่มได้หนึ่งครั้งโดยที่มีเลือดเหลือแค่หนึ่งนะ พร้อมกับ Strong กับตัวลอยนะครับผม ตัวต่อมาคือ Catasaurus นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อ True Form แล้วจะมีระยะโจมตีที่ไกลขึ้นนะ ก็ทำให้ตีตัวเหล็กได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวต่อมาคือซันโซนะครับหรือพัสสังทำอย่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสามารถในการ slow ตัวลอยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือตีเป็นหมู่ด้วยนะครับ ก็จะช่วยเราได้มาก ๆ และแมว True Form ตัวสุดท้ายที่ผมอยากได้ก็คือ Cyborg Cat นั่นเอง ซึ่งในร่างนี้เนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ไม่รับผลของ weaken ด้วย หลังจาก True Form แมวเสร็จก็ได้เวลาไปลุยต่อ บอกเลยว่า 4 ตัวที่เอามาเนี่ยถือว่า combo แล้วก็ช่วยกันได้ดีมากนะครับ ด่านมาดากัสการ์เป็นด่านที่เราเจอนางฟ้าไปครั้งแรก และมาพร้อมกับฮิปโปเหล็กด้วยนะครับโชคดีที่เราแคตตาซอรัสมาด้วยนะมันก็เลยตีจนหน้านี่ยู่เข้าไปเลยนะครับผม และด้วยกองทัพแมวที่ทรงพลังขนาดนี้นะครับทำให้ผมสามารถผ่านด่านต่างๆ ไปได้อย่างสบายๆเลย เรียกได้ว่า Uber เนี่ยเอามาก็เหมือนไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้สิ เอาฉันมาก็ไม่ได้ใช้ฉันเหมือนกันนั่นแหละพูดเยอะ เฮ้ย นายยังได้ใช้อยู่เนี่ยกำลังจะอธิบายอยู่เนี่ย ในด่านซาฮารานะครับผมเราจะได้เจอหมี เอเลี่ยนเป็นครั้งแรกนะครับผม6 ปี 6 ปีเดี๋ยวหมีเอเลี่ยนมันร้องงี้เหรอวะซึ่งที่นี่แหละสหายเนี่ยได้ช่วยเรามากๆนะครับผมเพราะว่าการโจมตีระยะไกลของสหายบวกกับการ slow เนี่ยช่วยตรึงหมีไว้ที่เดิมได้ดีมากนะครับผมแต่เจ้าหมีเองก็ร้ายเหมือนกันนะหากเลือดต่ำกว่าครึ่งเนี่ยหมีจะ buff damage เพิ่มขึ้น2เท่า damage เนี่ยตบเอาไซบอร์กผมหน้านี่ยู่เลยแต่อะไรแบบนี้แหละเป็นจังหวะสำคัญที่เราจะได้ลองใช้ Uber ตัวใหม่ที่เราเอามานะครับนั่นก็คือควีนเลกานั่นเองนะควีนเลกามีความสามารถในการตี massive damage ต่อเอเลี่ยนนะครับผมและระยะโจมตีเนี่ยก็ไกลกว่าหมีมากๆด้วยการ support จากสหายนะบวกกับ meat shield จำนวนมากที่ผมวางไปเนี่ยทำให้ควีนเลกาสามารถจัดการเจ้าหมีเอเลี่ยนและเอาชนะซาฮาราได้นั่นเองครับผมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คืออโฟไดนะครับผมตัวนี้เนี่ยโจมตีระยะไกลมากนะครับแล้วก็ทำ damage ไปวงกว้างนะครับผมถึงจะมีจุดบอดก็ตามนะแต่ว่าก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะแต่ว่าผมไม่ค่อยหยิบ Uber มาเล่นเพราะมันสู้ง่ายไปมันก็ไม่สนุกนะครับผมนะก็เลยจะหยิบมาใช้น้อยหน่อยก็อย่างว่าแหละนะฉันมันเก่งเกินไปก็เลยไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช่ไหมเปล่าๆอันนั้นกูไม่ชอบมึงเฉยๆเอาไอ้ชิ้นนี้เฮ้ยเราลืมพระสังทำอย่างกับตาโก้งได้ไงวะเนี่ยโดยด่าน Easter Island นะครับหรือด่านเกาะเอเลี่ยนนะครับผมเอ้ยมนุษย์น้ำมันโมไออ๋อเหรอโดยด่าน Easter Island เนี่ยเราจะเจอตัวหัวมารัวๆนะครับผมนะซึ่งพระสังทำอย่างกับตาโก้งก็เรียกได้ว่า support กันดีมากๆนะครับโดยพระสังทำอย่างทำการ slow ตัวหัวลอยไม่ให้เข้ามาใกล้ในขณะที่ตาโก้งเนี่ยช่วยโจมตีแรงใส่ตัวหัวลอยนะครับเรียกได้ว่ามันตายอย่างรวดเร็วเลยนะครับถึงทั้งสองตัวเนี่ยจะโจมตีตัวมอสเอเลี่ยนไม่ได้เพราะว่าระยะเนี่ยมันไกลกว่าก็ตามนะแต่ว่าตัวอื่นก็ช่วย support แล้วก็จัดการมันไปได้นั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่ยึดครองโลกอนาคตผมก็ได้ทำการเก็บสมบัติต่างๆไปด้วยให้เป็นสีทองนะครับผมอย่างที่ผมบอกเนาะว่าสมบัติของ Into the Future กับ Empire of Cat เนี่ยมันแยกกันนะครับผมซึ่งใน Into the Future เนี่ยจะปลดล็อกการตีเอเลี่ยนนะครับก็ทำให้เราตีเอเลี่ยนได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็เอเลี่ยนเนี่ยเลือดลดน้อยลงด้วยซึ่งเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บให้ครบเพราะอีกไม่นานเราจะได้เจอบอสใหญ่แห่งโลกอนาคตแล้วครับผมยิ่งผ่านไปไกลขึ้นตอนนี้ด่านก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วพร้อมกับศัตรูก็แข็งแกร่งขึ้นและหลากหลายมากขึ้นด้วยโดยอย่างด่านนิวยอร์กที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเจอกับหมูเอเลี่ยนที่มีความสามารถในการตี wave นะครับผมโดยการตี wave เนี่ยก็จะตีทำ damage หมู่ใส่แมวเรา wave เนี่ยระยะแอบไกลด้วยนะครับสามารถอาจจะไปตีตัวหลังๆได้ถึงตอนนี้แมวผมจะเอาชนะมันมาได้ง่ายๆก็ตามนะเป็นการบอกอ้อมๆนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเอเลี่ยนคงจะไม่ง่ายอีกต่อไปแล้วแหละครับผมหลังจากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับลิงตาไข่มุกที่ฮอลลีวูดพร้อมไปดูจรวดหมายถึงไปดูจรวดที่นาซานะครับเราก็มาถึงดินแดนใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนใน Empire of Cat นะครับ The Floating Continent หรือทวีปลอยฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งที่นี่เต็มไปด้วยนางฟ้าและเอเลี่ยนอยู่ด้วยกันฉันพี่น้องนะครับบอกเลยว่าทวีปลอยฟ้าเนี่ยเป็นด่านที่ยากด่านหนึ่งเลยนะครับผมนะหากคุณไม่มีตัวตีเฉพาะทางนะซึ่งโชคดีหน่อยที่ผมมี Uber Carry นะครับผมนะผมมีคาริสาที่ตีนางฟ้าแรงนะครับแล้วก็ Snow Angel Twin Star ที่ตีนางฟ้าแรงเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ช่วยได้แต่นั่นก็ยังไม่จบสำหรับด่านนี้นะครับด่านนี้ทำให้เราเจอกับ mini boss อีกตัวหนึ่งนะนั่นก็คือหมูป่าเอเลี่ยนสุดโหดขมตัดทรงผมกะลาครอบตัวนี้นี่เองซึ่งเจ้าหมูเอเลี่ยนเนี่ยเป็นตัวที่อึดโหดแล้วก็ตีเร็วมากนะครับผมนะแถมยังมีความสามารถในการ knock back แมวเราอีก จังหวะแมวเราจะได้ตีได้ตีอย่างเงี้ยก็ knockback ก็อดตีอีก ถึงผมจะมีสหายคอยช่วยยิงกดแล้วก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ยังเร็วมากพอที่เข้าในระยะทำให้สหายเนี่ยตีไม่ได้นะครับผมถึงขนาดว่าผมหยิบบอร่ามาแล้วนะครับแต่ว่าบอร่าเนี่ยก็ยังไม่ได้ตีแรงมากพอที่จะสามารถ one shot เจ้าหมูพวกนี้ได้ เล่นขวิดสหายนี่หน้านี่บุบเข้าไปเลยนะแต่ด้วยการ support จากแมว rare ตัวอื่นนะครับแล้วก็มี shield นะบอร่าจึงรวบรวมพลังแล้วก็ตุ้มนะครับจัดการเจ้าหมูป่านี้ไปได้นั่นเองนะครับและแล้วก็มาถึงด่าน Moon นะครับผมนะด่านสุดท้ายของ Into the Future Chapter 1 นะครับผมเรียกได้ว่าอันนี้ผมพลาดนิดนึงคือผมยังเก็บสมบัติตีเอเลี่ยนไม่ครบ แต่คือมันต้องบวกแล้วไงทุกคน เพราะฉะนั้นลุย โดยด่านนี้เนี่ยจะมีศัตรูแค่เอเลี่ยนเท่านั้นนะครับคุณหยิบ anti alien มาโดยเฉพาะเลยก็ได้ ซึ่งบอสตรงหน้าของเราคือไคลวันนะครับนะเจ้านี่เนี่ยเป็นตัวที่ตีค่อนข้างไกลระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตีแรงด้วย ยิ่งถ้าเกิดสมบัติไม่ครบแบบผมเนี่ยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับผมแต่ด้วยการโจมตีที่ค่อนข้างช้านะครับเลยมีโอกาสหลายครั้งนะที่เราสามารถเข้าไปทำ damage จำนวนมากได้โดยที่ไม่โดน damage นะครับผมและด่านนี้ไม่ใช่ด่านที่ควรยื้อนะครับยิ่งเรายื้อนานเท่าไหร่เนี่ยเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งเนี่ยจะยิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าเกิดเราเก็บสมบัติไม่ครบเนี่ยตัวพวกนั้นก็จะโหดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับผม คือบอสอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าตัวลูกน้องเนี่ยแหละครับปัญหาแบบสุดยอดเลย ถึงแม้การต่อสู้อาจจะทุลักทุเลไปบ้างนะเพราะผมยังเก็บสมบัติไม่ครบ แต่จากความร่วมมือของสหายและเหล่า Uber จำนวนมากนะครับก็สามารถจัดการไคลวันและเอาชนะ Into the Future Chapter 1 ได้แล้วครับผม ซึ่งรางวัลที่ได้จากการเอาชนะเนี่ยก็คือจะปลดล็อก Chapter 2 นะครับแล้วก็ปลดล็อก Cat Combo ที่ช่วยเสริมความสามารถให้ป้อมปืนแล้วก็แมวของเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีก โดยการใส่แมวเงื่อนไขตามที่มันกำหนดไว้ที่แถวบนนะครับ ก็จะทำให้แมวเราเนี่ยเก่งขึ้นตามผลที่ใส่ไว้นั้นๆนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือปลดล็อก episode Cat of the Cosmos นั่นเองนะครับ โดย Cat of the Cosmos เนี่ยเป็น episode ที่ใหญ่มากแล้วก็ยากมากๆด้วยนะครับผมนะ ผมแนะนำว่าเราควรจะเล่นหลังจากที่จบ Into the Future Chapter 3 แล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากเคลียร์ Into the Future 1 นะครับผมก็กดกาชาทิ้งท้ายกับอีเวนต์คุนิโอแล้วก็ได้แมว Uber Mighty Thermal Deluxe ซึ่งเป็นตัวสำหรับตีซอมบี้โดยเฉพาะนะครับ และอีกตู้หนึ่งก็คือ Tail of Nekoluga นะพอผมกดมาซึ่งการันตี Uber เนี่ยก็ได้เทโกลูก้ามาทั้งสองตัวเนี่ยเป็น Uber ที่ดีมากๆนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้ตีเอเลี่ยนโดยเฉพาะนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้อะไรเลยใน Into the Future นะครับผม ก่อนเริ่ม Chapter 2 ผมได้มีปลดล็อกด่าน True Form ของแมวเครสบางส่วน แล้วก็แมวริวบางส่วน ก็ทำให้เราเนี่ยได้ unit ดีๆออกมาเล่นนะครับ ถึงบางด่านเนี่ยจะยากมากก็ตามนะ แต่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ยก็คุ้มกับค่าเหนื่อยเลยทีเดียวละครับ และอย่างหนึ่งจะไม่พูดไม่ได้เลยนะก็ต้องเป็นแมว rare ที่เก่งที่สุดที่เราสามารถหาได้นะนั่นก็คือแมวเคอเรียนั่นเองนะครับโดยเคอเรียเนี่ยจะเป็นแมวที่ทำ massive damage หรือตีแรง 3 เท่าต่อสีแดงนะครับ แล้วก็ตีเป็นหมู่ด้วย พวกด่านสำหรับปลดแมวมาอีกบางตัวเนี่ย ก็ถึงขนาด recommend ใช้เคอเรียกันเลย ซึ่งวิธีการได้ไข่และปลดล็อกร่าง True Form เนี่ยอยู่ที่ตัว i ตรงมุมขวาบนเลยนะครับผมนะอ่ะก่อนที่เราจะไปต่อเราต้อง True Form แมวสำคัญสำคัญหลาย ๆ ตัวเลยนะครับผม ตัวแรกก็คือ Seafarer นั่นเองนะครับ โดย Seafarer เนี่ยมีความสามารถในการ freeze เอเลี่ยนนะครับผม แล้วก็ระยะโจมตีค่อนข้างไกลระดับหนึ่งเลย แถมยังมีskill survive นะครับรอดตายได้อีกหนึ่งครั้งด้วย อีกตัวนึงก็คือ iCat นะครับผม iCat มีความสามารถในการ freeze สีแดงนะครับ แล้วในร่าง True Form เนี่ยก็ทำให้ตีหมู่ได้ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ Meat Shield สำหรับเอเลี่ยนโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือ Catalyst นั่นเองนะครับผมซึ่ง Catalyst เนี่ยมีความสามารถ strong กับเอเลี่ยนนะครับโดย strong เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 50% แล้วก็จะโดน damage เบาลง 50%นะครับผมทีนี้ก็ได้เวลาไปลุย Into the Future Chapter 2 แล้วครับผมขออนุญาตตัดข้ามเยอะๆนะครับผมนะเพราะว่าช่วงต้นๆของ Into the Future เนี่ยมันง่ายมากก็จะตัดมาเฉพาะอันสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับผมซึ่งเปิดมาก็เจอด่านสิงคโปร์นะครับผมนะสิงคโปร์เนี่ยเป็นด่านที่เจอสีแดงแล้วก็ตัวหัวมาเยอะกว่าเดิมนะแถมตีแรงกว่าเดิมด้วย แต่ไม่ว่าหัวจะแดงขนาดไหนยังไงก็สู้ไอแคทคู่เคอเรียไม่ได้ไอแคทมีความสามารถในการ freeze สีแดงและเคอเรียก็ตีแรงสีแดงด้วยนะครับและอย่าลืมนะเคอเรียตีหมู่คือมอนยังไม่ทันตายเนี่ยป้อมพังก่อนนะครับเรียกว่าเป็น moment ที่ผมชอบที่สุดในการเล่นเคอเรียเลยทีเดียวนะครับผมตัดมา The Great Abyss นะครับด่านครึ่งทางของเรานะครับซึ่งก็มีบอสตัวใหม่มานะเป็นจักรพรรดิเนียดัมแบบเวอร์ชันอวกาศครับแม่งเท่มากนะซึ่งเมื่อโจมตีก็สามารถ slow แมวเราได้นะครับแต่แคทไลท์ที่เราอัพมาเนี่ยมีความสามารถในการป้องกัน slow นะครับเราก็สามารถมาเติมได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ถึกกับเอเลี่ยนด้วย และอีกตัวที่เราได้อัพมาเหมือนกันก็คือ Seafarer นั่นเองนะครับ Seafarer มีความสามารถในการ freeze เอเลี่ยนได้ที่ 40%นะแล้วก็ระยะโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยจะไกลกว่าเอเลี่ยนโดยทั่วไปด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะการ freeze เอเลี่ยนเนี่ยทำให้มันตีไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถรอดตายได้หนึ่งครั้งด้วยนะเป็น skill ติดตัวที่ดีมาก นอกจากนี้เราก็เจอเอเลี่ยนใหม่อีกหลายตัวด้วยนะครับก็จะมีเอเลี่ยนพุดเดิ้ลนะครับผมที่ตีแรงหลังจากที่เลือดน้อยแล้วก็แรดเอเลี่ยนนะซึ่งตีแรงแล้วก็ตัวหนามากนะหนากว่าตัวสีแดงอีกนะแต่ไม่ว่าเอเลี่ยนจะเก่งขนาดไหนสู้บอลล่ากับอัลโฟไดผมได้ปะล่ะหน้านี่ยูหลังจากบุกรุกผืนป่าฝ่าภูเขาเผากระท่อมแล้วก็ผ่านที่ต่างๆมามากมายนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดระหว่างการต่อสู้ก็คือศัตรูเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะตัวลอยนางฟ้าสีดำหรือว่าเอเลี่ยนนะครับคือมันผสมกันเยอะขึ้นมากๆนะครับผมซึ่งฝั่งแมวอย่างเราเนี่ยก็ต้องจัดทีมให้มันครอบคลุมแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะครับผมนะและอะไรพวกนี้เนี่ยจะไปสำคัญมากขึ้นอีกนะใน chapter ของ Cat of the Cosmos นะครับผมเอ้ยแต่ว่าจะมีต่อไหมมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะครับผมนะว่าชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะครับผมนะผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ผ่านด่านต่างๆมาได้แบบสบายๆนะจนกระทั่งมาถึงด่านเม็กซิโกนะครับซึ่งด่านนี้จะเจอหมูป่าสีแดงครั้งแรกนะครับผมซึ่งเกม Battle Cat เนี่ยมันไม่ได้ง่าวขนาดที่ว่าแค่เปลี่ยนสีตัวแล้วก็คือแบบคนละตัววู้ฮู้ไม่ใช่นะครับผมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะโจมตีเร็วกว่าแล้วก็เลือดเยอะกว่ามากๆด้วย บอกเลยว่าถ้ามี shield น้อยหรือว่าตัวตีสีแดงน้อยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่สู้ยากมากนะครับผมนะซึ่งขนาดผมมีเคอเรียที่ตีสีแดงโดยเฉพาะนะครับยังแทบตายเลยนะเพราะว่ามี shield ไม่พอนะครับเจ้าหมูแดงเนี่ยดันมาเร็วแล้วก็ตีเร็วมากนะครับฆ่าอูเบอร์ผมไปเป็นแถบๆนะครับผมแต่ผมก็โชคดีมากพอที่แคตตอสลัสเนี่ยปิดฉากมันไปได้นะครับผมนะเกือบไปแล้ว และในตอนนั้นเนี่ยก็มีตู้ Dynasty Fest นะครับเป็นการรวมตู้อีเวนต์เข้าด้วยกันทั้งหมดเลยมาในตู้เดียวนะแล้วก็ตัวพิเศษด้วยนะครับซึ่งผมก็โชคดีมากพอนะที่ได้คาริสะชุดว่ายน้ำมานะซึ่งในร่างนี้เนี่ยจะตีสีแดงแรงขึ้นนะแทนที่จะเป็นนางฟ้านะครับผมนะผมก็ไม่ได้ใช้คาริสะชุดว่ายน้ำนี้บ่อยหรอกนะครับผมนะแต่ว่าอยากจะมาอวดเฉยๆว่ากูได้นะอีอี ผมก็ไล่ทยอยเคลียร์ด่านต่างๆต่อไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางก็เก็บสมบัติไปด้วยนะครับด่านนาซายากขึ้นนิดหน่อยนะเพราะมีตัวหน้าสีดำเพิ่มเข้ามานะแต่ตี้แมวเราก็แข็งแกร่งมากพอที่จะตบมันกลับไปได้นะครับผมจนกระทั่งเรากลับมาถึงด่านรองสุดท้ายนะครับ Floating Continent อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้ต่างกันนิดหน่อยนะผมมีตัวรับตีนางฟ้าโดยเฉพาะแล้วนะครับนะก็คือ Artist Cat ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวมันเนี่ยจะถึกกับนางฟ้า 4 เท่าเลยนะครับผมนะแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกด้วยนะครับซึ่ง Artist Cat เนี่ยก็รับมือกับนางฟ้าทั้งหมาทั้งฮิปโปได้ดีมากๆจนกระทั่งหมูป่าเอเลี่ยนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับกองทัพแรดนะครับผมนะคราวนี้มึงเอาพวกมาเพิ่มด้วยเหรอแต่ไซไม่ใช่เองคนเดียวซะหน่อยที่เตรียมตัวมารอบนี้ผมมี Seafarer นะครับซึ่งมีความสามารถในการ freeze เอเลี่ยนนะครับทั้งระยะที่ไกลกว่าและโอกาสติดที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้หมูเอเลี่ยนทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายตี้แมวผมก็เปลี่ยนให้หมูป่าเอเลี่ยนกลายเป็นกะเพราหมูกรอบบนจานข้าวผมนี่เองโอ้หิวอ่ะพูดทำไมเนี่ยซึ่งในช่วงเวลาระหว่างนี้นะผมได้มีการไป live stream นอกรอบนะครับแล้วก็มีการกดกาชาทิ้งท้ายกับตู้ Almighty Majestic Suit นะครับผมนะซึ่งออกมาเป็นตามช็อตนี้เลยนะครับผมนี่น้องเขาบอกว่า Legend Rare ต้องมาแล้ว
อุ้ยเวอร์ดวงดีขนาดนั้นเดินออกจากบ้านไปรถชนตายเลย โชะ
เอาเลยน้อง
ไม่ได้
ไหน
บอกแล้ว
อุ้ย โอ้ my god ผมได้แมวที่มีโอกาสออกแค่ 0.3% ไกอา The Creator นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าแมวนี่มีความสามารถคือตี insane ทำ damage 6 เท่ากับทุกๆสีเลยนะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับการต่อสู้ดวงจันทร์ในครั้งนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ และแล้วก็มาถึงด่านดวงจันทร์ที่เรารอคอยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมเก็บสมบัติตีเอเลี่ยนทั้งหมดครบแล้วนะครับผมและบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยศัตรูเองก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย ก็เรียกได้ว่าตึงมือขึ้นเลยนะครับผมนะเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมีความสามารถติดตัวมาด้วยนะบางตัวตีแรงบางตัว knockback ได้บางตัว slow แมวเราได้นะครับก็อันตรายมากๆเลยนะแต่ว่าเราเองอ่ะก็ยังพอดันไปได้นะครับด้วยกองทัพแบบนี้เนาะไหนจะโอกาส freeze จาก Seafarer อีกนะครับก็ช่วยได้มากๆ ซึ่งช่วงต้นด่านนี้นะบอสยังไม่เกิดนะครับแสดงว่าเราอาจจะต้องไปตีฐานก่อนนะครับซึ่งสไตล์แบบนี้เนี่ยมันจะยากกว่ามากนะถ้าเทียบแล้วนะครับผมแต่ความกังวลก็หายไปเยอะนะเพราะผมหยิบสหายมานิตี้ด้วยนั่นเองนะครับผมใช่เลยมนุษย์ไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลนายเองเอาอ่ะเพื่อนเยี่ยมและทันทีที่เลือดของฐานลดถึงปริมาณที่กำหนดบอสใหญ่ของ chapter นี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ Corrupted Valkyrie หรือ Valkyrie Alien นั่นเองนะครับผมเจ้า Valkyrie เนี่ยเคลื่อนที่เร็วแล้วก็โจมตีเร็วมากๆนะครับนอกจากนี้มันยังปล่อยฝูงเอเลี่ยนอันตรายที่เราเจอก่อนหน้านี้ด้วยมึงส่งตัวเก่งมาแบบนี้กูก็ส่งบ้างดิวะซึ่งไกอาเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น 6 เท่าต่อทุกสีนะแต่ข้อเสียของไกอาคือระยะโจมตีที่ค่อนข้างสั้นมากนะครับถึง damage จะหนักแค่ไหนแต่ว่าถ้ายืนไม่ไหวก็ตายนะครับผมและแน่นอนนะไกอาผมก็โดนหมีตบตาย oh my god ถามจริง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับจนกระทั่งวอลคิรี่เนี่ยเด้งอีกหนึ่งครั้งนะครับเลยทำให้ได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นคราวนี้เนี่ยเรียกว่าตัวอะไรมาโดนเนี่ยคือตายหมดนะครับ damage แรงขึ้นมากจริงๆ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับสหายคอย slow นะครับในขณะที่อโฟไดก็คอยยิงทำ damage ผสมกับบางโอกาสที่ไกอาทำ damage ด้วยนะครับจนทำให้วอลคิรี่เนี่ยเด้งไปหลายรอบเลยนะครับและจากการ support ของซีเฟเลอร์ก็เลยมีโอกาสหลายครั้งที่สามารถ freeze วอลคิรี่ได้และสุดท้ายศรแห่งความรักจากเทพีแห่งความงามอโฟไดก็ปิดชีพวอลคิรี่และเอาชนะ Into the Future Chapter 2 ได้สำเร็จครับผมอันจะเอาชนะได้ก็ปลด Chapter 3 ออกมา แล้วก็ปลดล็อกร่าง True Form ของ Valkyrie Cat ที่เราได้จาก Empire of Cat Chapter 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งในร่างนี้มีโอกาสที่จะ freeze ทุกสีด้วยนะครับเรียกว่าพอจะมีประโยชน์บ้างนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งนะอันนี้แล้วแต่คนละกันนะครับผมหลังจากจบ Chapter 2นะก็มีโปรโมชั่นซื้อตั๋วรุ้งมานะซึ่งแน่นอนว่าผมก็ซื้อมาแล้วก็มอบภาระและความกดดันทุกอย่างไปให้น้องสาวกดอีเอาเลย
เดี๋ยว ตาฟ้าออก มา
Let's go เอ้ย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 
ตาฟ้า
ยังไงยังไงยังไงได้อะไรได้
ยังไง
ซึ่งผมได้มิโกะมิทามะมานะครับน้องเนี่ยมีความสามารถในการ slow แล้วก็ถึกกับทุกๆสีเลยนะครับยกเว้นสีขาวซึ่งเป็นตัวที่ดีมากๆและอีกเอกลักษณ์หนึ่งก็คือร่าง1ร่าง2เนี่ย cost ไม่เท่ากันแล้วก็ความสามารถไม่เท่ากันด้วยซึ่งก่อนที่เราจะไปลุย chapter สุดท้ายกันนะครับผมนะผมเอา XP ที่ได้จากการฟาร์ม chapter 2มาพร้อมกับที่ซื้อมานะมาอัพบอร่าให้กลายเป็น True Form นะกลายเป็นบาซิบัสต้านะครับซึ่งในร่างนี้เนี่ยจะตีแรงขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นด้วยอีกตัวที่สำคัญก็คือ True Form Artist Cat นะครับผมนะกลายเป็นแมวราเมงนะครับผมก็เรียกว่าในร่าง True Form เนี่ยต่อให้ไม่ใช่ Angel ก็ถือว่าถึกมากๆนะครับผมนะก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับผมและแล้วก็ได้เวลามาลุย Chapter 3 ต่อแล้วนะครับผมนะโดย Chapter นี้นะเอเลี่ยนจะถึกมากขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับอย่างในวิดีโอที่คุณเห็นนะครับกองทัพหมาเนี่ยมันกัดเครสยีราฟผมเด้งนะซึ่งปกติมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเว้ยก็ถือว่าชัดเจนนะว่ามันค่อนข้างเก่งขึ้นเลยนะครับจากนั้นก็ตะลุยต่อนะผมก็ได้ลองมิโกะมิทามะร่างเล็กนะครับซึ่งน้องเนี่ยเป็น LD unit นะครับก็คือในระยะใกล้เนี่ยจะตีไม่โดนนะครับซึ่ง <laughs> ตีไม่โดนหนักมากก็เลยกลายเป็นว่ามีมิทามะจำนวนมากแบบนี้นะเพราะว่าตีไม่โดนนะครับนะต้องอาศัยตัวหลังอะไรงี้เอานะครับแล้วก็ถึงน้องจะมีความสามารถถือต่อทุกสีนะครับแต่ว่าตัวน้องเนี่ยเด้งเยอะมากนะเพราะนั้นเนี่ยโดน damage แค่เล็กน้อยน้องก็เด้งแล้วนะครับผมนะกลายเป็นตัวแท้งอะไรมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเหมือนกับแค่ว่าทำให้มันรอดตายได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้เฉยๆซึ่งน้องจะเก่งจริงในร่าง2กับมิทามะ The Oracle นะครับผมนะในร่างนี้เนี่ยน้องสามารถ slow ได้ทุกๆสีเลยนะนอกจากนี้น้องยัง damage แรงดีอีกด้วยนะครับผมนะก็ใช้ได้ในหลายๆด่านเลยนะครับผมหลังจากไล่เคลียร์ด่านต่างๆนะครับเราก็จะได้เห็นว่า chapter 3เนี่ยมันคือ real deal ของจริงเลยนะครับผมจำนวนศัตรูที่เจอก็เยอะขึ้นมากๆแล้วก็หลากหลายขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเจอฝูงพุดเดิ้ลขาวและพุดเดิ้ลเอเลี่ยนปลาหมึกเอเลี่ยนที่ตี weaken นะครับลด damage แมวเราซะเบาหยองเลยไอ้ชินี่ไหนจะกองทัพฮิปโปเหล็กในด่านกรีซที่เพิ่มขึ้นเยอะมากไหนจะเจออัลปาก้าเอเลี่ยนนะที่มีระยะตีแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไกลนะมึงก็ไกลเกินไหนจะช้างสีดำที่เพิ่มเข้ามานะทั้งถึกทั้งตีไกลไหนจะศัตรูหน้าเก่าๆที่เราเคยเจอมาแล้วก็ลำบากลำบากกว่าจะเคลียร์มาได้นะครับเรียกได้ว่าแต่ละตัวที่เพิ่มเข้ามานี่มึงร้ายมากมึงเก็บมาไว้ด่านสุดท้ายเลยเหรอวะหลังจากบ่นวุ่นวายได้ไม่นานเราก็มาถึง The Great Abyss อีกครั้งนะครับผมนะและครั้งนี้เราได้เจอกับ mini boss อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือบันบันเอเลี่ยนนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหบันบันแม่งเท่มากนะครับและในร่างนี้เนี่ยมีโอกาสเล็กน้อยที่จะตี wave ด้วยแต่โชคดีนะที่ผมยังใส่ Seafarer มาอยู่นะครับและบอล่ากับอโฟไดเนี่ยก็ช่วยทำ damage แถมสหายยัง slow อีกเรียกได้ว่าบันบันเนี่ยแทบไม่มีโอกาสขยับตัวเลยและสุดท้ายเราก็จัดการไปได้และเคลียร์ The Great Abyss ไปได้นะครับผมศัตรูตัวสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือสล็อตเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวโอ้โหพูดช้ามาก ฉันจะจัดการ ครับ นั่นแหละครับสล็อตเอเลียนสำหรับผมเนี่ย Into the Future 3 เนี่ยถือว่าเป็นด่านที่สนุกมากนะครับเฉพาะ 3 นะ อัน 1 2 เนี่ยมันเหมือนแบบมาให้ลองๆเฉยๆนะครับผมนะ พอ 3 ปุ๊บเนี่ยมันมีอะไรใหม่มากขึ้นศัตรูเยอะขึ้นและตัวที่มันความรู้สึกยากขึ้นมาเนี่ยคือแบบเพิ่มเข้ามาเลย มันท้าทายและมันสนุกมาก หลังจากไล่เคลียร์เก็บด่านช่วงหลังในที่สุดเราก็กลับมาถึง Floating Continent รอบที่ 3 แล้วนะครับ รอบนี้มันเอานางฟ้ามาแบบจัดเต็มเลยนะครับ แต่โชคดีหน่อยที่ผมเพิ่งอัปเกรดราเมง True Form ไป และราเมง True Form เนี่ยถึกกับตัวนางฟ้าแบบมากๆ บอกเลยว่านางฟ้าไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมนะ แต่พอตีฐานออกมาปุ๊บหมูก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมซึ่งหมูเอเลี่ยนคราวนี้มาพร้อมกับกองทัพเอเลี่ยนที่เยอะกว่าเดิมซะอีกนะครับทั้งแรดทั้งแมวน้ำทั้งจระเข้นะครับเต็มไปหมดเลย และแน่นอนสิ่งที่เก่งขึ้นไม่ได้มีแค่ศัตรูนะครับเราเองก็เก่งขึ้นเช่นเดียวกันด้วยเลเวลแมวที่มากขึ้นและร่างใหม่นะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการ Floating Continent ไปสู่ด่านสุดท้าย Moon แห่ง chapter 3 นั่นเอง ผมก็ได้เก็บสมบัติเอเลี่ยนครบทั้งหมดแล้วนะครับผมนะ มันจะช่วยเราได้อย่างแน่นอน และนี่คือปาร์ตี้สำหรับศึกสุดท้ายของ chapter นี้ครับผมว่าแล้วก็ได้เวลาไปลุยแล้วครับ ช่วงต้นๆนะจะเป็นฝูงเอเลี่ยนจำนวนมากนะครับผมนะมีที่ดูโหดหน่อยก็เป็นพุดเดิ้ลเอเลี่ยนนะที่จะตีแรงหลังจากที่เลือดลดไปประมาณนึงนะครับผมซึ่งช่วงต้นเนี่ยเราควรเน้นตัว CC ให้เยอะที่สุดนะครับทั้ง freeze ทั้ง slow นะครับผมนะแน่นอนรวมถึงสหายด้วยเอ้ยได้เลยมนุษย์บอกเลยฉันพร้อมมากเอาว่ะเพื่อนเพื่อนพร้อมเราก็พร้อม และหลังจากที่กองทัพแมวผมไปแง้มถามได้จนมากพอบอสตัวสุดท้ายก็ปรากฏตัว มาแล้ว โอ้ ยแม่งดันเร็วเวอร์เจอกับบอส Raging Bahamut นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบอสที่ตีเร็วและแรงมากเรียกว่าแทบจะไม่มีแมวไหนในตี้ผมเนี่ยรอดจากการโจมตีได้เลยนะครับจุดได้เปรียบของเราเพียงหนึ่งเดียวก็คือจังหวะที่มันตีมันจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับหากเรามีความสามารถในการ slow หรือ freeze มันได้นะครับก็มีโอกาสที่แมวระยะไกลของเราเนี่ยสามารถจัดการมันได้นะครับผมโชคดีหน่อยที่ผมมีสหายแล้วก็ไซโคแคทช่วยกัน slow ให้บาฮามุดเคลื่อนที่ให้น้อยที่สุดเท่าเป็นไปได้ และเปิดจังหวะให้ซีเฟเลอร์สามารถ freeze ได้ ซึ่งระหว่างนั้นบอล่าและโฟไดก็ยิง damage หนักหน่วงใส่บาฮามุดเพื่อทำ damage นะครับและเหล่ามิชิวผู้เสียสละก็ช่วยป้องกันไม่ให้บาฮามุดเนี่ยโจมตีใส่ตัว damage หรือตัว debuff ได้ และแล้ว โอ้โหอโฟไดยิงฐานแล้วเรียบร้อย <laughs> ฮัลโหล ตายง่ายจังอะลูก อะไรจบแล้วล่ะ ในท้ายที่สุด บอร่าก็เป็นแมวที่ปิดฉากเรจจิ้งบาฮามุตและทำให้กองทัพแมวของเราเอาชนะโลกแห่งอนาคตได้สำเร็จ และแล้วโลกแห่งอนาคตก็ล่มจมด้วยฝีมือของแมวอย่างพวกเรายังไงล่ะ นี่มึงยังมาอีกเลยเนี่ย หลังจากเคลียร์ Into the Future 3 ก็ปลดล็อกร่าง True Form ของ Bahamut Cat นะครับผม และปลดระบบ talent ที่ทำให้แมวบางตัวมีความสามารถเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าการมาของ talent นี้สามารถชูชีวิตให้แมวบางตัวที่เรามองว่าไร้ค่า ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้เลยทีเดียว แต่นั่นไม่ใช่ในวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกคนที่สาติดตามมาจนถึงท้ายในวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะคุณสามารถไปดูเวอร์ชันเต็มทั้งหมดได้ที่ playlist ใน description และปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับ หรือจะเป็นตรงช่องของ DeathlordXD ก็ได้สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม